สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการ สร้าง password ใน Google Form ด้วยอักษรพิเศษ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะสามารถป้องกันการเข้าถึงข้อมูล ได้หรือไม่ ไปชมกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องลงชื่อเข้าใช้บัญชี Gmail ไปที่ Drive ไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการจะเก็บข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คลิกขวาเพื่อ สร้าง Google Form ขึ้นมา ฟอร์มไม่มีชื่อตรงนี้นะครับ ผมก็จะขอตั้งเป็น สร้าง password ด้วยอักษรพิเศษ ข้างบนฟอร์มไม่มีชื่อคลิกหนึ่งนะครับ มา มาเริ่มกันเลยนะครับคำถามไม่ระบุชื่อ แน่นอนก็ต้องใส่ password ตรงนี้นะครับ ทีนี้ ตรง option นี้ต้องมาเปลี่ยนเป็นคำตอบสั้นๆซะก่อน ตรงนี้ก็จำเป็นแล้วก็ ตรวจสอบการตอบกลับครับ อักษรพิเศษนี้เราจะต้องมาใช้ในหมวดที่เป็นข้อความนะครับ ตรงนี้เราก็คลิกว่ามี ข้อความตรงนี้ ขอบอกก่อนนะครับ ข้อความพิเศษเนี่ยเราต้องปุ่มที่เราต้องใช้ก็คือปุ่ม alternate นะครับ เอ แอล ที ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็อีก อีกปุ่มหนึ่งนะครับ อีกปุ่มก็คือจะเป็นปุ่มตัวเลขนะครับ ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขเก้า เราก็จะใช้วิธีการกด alternate ค้างไว้ แล้วก็จะกดที่ตัวเลขสามครั้ง ตัวเดียวกันนะครับ กดสามครั้ง เดี๋ยวมาเริ่มกันนะครับ จะเริ่มจากเลข สาม สี่ ห้า หก แล้วกันนะครับ สาม สี่ ห้า หก ตัวที่หนึ่งก็จะเป็นเลขสามนะครับ กดสาม สามครั้ง กด alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดสามครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปล่อยพร้อมกันนะครับ พอเรากดหนึ่ง สอง สามปุ๊บ เราก็ปล่อยมือออก ตัวที่สี่ครับ หนึ่ง สอง สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้าครับ หนึ่ง สอง สาม ตัวที่หกครับ หนึ่ง สอง สาม อันนี้คืออักษรพิเศษนะครับ ถามว่าถ้าเรากด สามครั้งได้แบบนี้ ถ้าเรากดสี่ครั้งจะได้แบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองขยับ ขยับไปนิดหนึ่งนะครับ กดสาม สามครั้ง กดสาม สี่ครั้งทีนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ กดสี่ สี่ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค นี่คืออักษรพิเศษนะครับ ที่เราจะนำไปตั้งเป็น password เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า จะสามารถพลางตาได้ไหมนะครับ หรือจะสามารถ Copy ได้ไหม หรือจะพรางตาได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ บล็อกที่สามเราจะมาใช้เป็น สองห้าห้า นะครับ กด alternate แล้วก็ สองห้าห้า สองห้าห้า สามหกหก เราจะมีชุดรหัสอยู่ด้วยกันสามชุดนะครับ อันนี้ก็คือกดสามครั้ง อันนี้จะกดสี่ครั้งนะครับ อันนี้ก็จะกดสามครั้ง เราจะตั้ง password ให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้เราก็จะใส่ว่า รหัสไม่ไม่ถูกต้อง เราจะตั้งแบบยากที่สุดนะครับ ที่มองเร็วแล้ว ไม่สามารถที่จะมีใครเข้าไปได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราใช้อักษรพิเศษพวกนี้นะครับ จะสามารถเข้ารหัสของเราได้หรือไม่นะครับ เราต้องมาเพิ่มส่วนก่อนนะครับ อ่าเราตรงนี้เรามาสร้างแบบทดสอบนิดหนึ่งนะครับ แบบทดสอบ สร้างคำถาม คำถามที่หนึ่ง ท่านคิดว่าค้นหารหัสได้หรือไม่นะครับ อันที่หนึ่งได้ อันที่สองไม่ได้ เราต้องย้อนไปที่ตั้งค่านิดหนึ่ง ทำให้เป็นแบบทดสอบนะครับ เสร็จแล้วเรามาเฉลยกัน ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ได้ไม่ได้ อีกหนึ่งก็คือไม่รู้ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็คิดว่าได้ไว้ก่อน เฉลยว่าได้ไว้ก่อนนะครับ แต่ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับว่าจะได้หรือไม่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้ ตอนนี้เราอยู่ในเป็นผู้สร้างฟอร์มนี้เองนะครับ ถ้าเรามาคลิกขวาตอนนี้นะครับ เรายังไม่ได้ไปให้นักเรียนทำนะครับ เรามาคลิกขวาเอง แล้วไปที่ดูรหัสเองนะครับ ดูรหัสตัวนี้ ตรงนี้เรามาเปิด เปิดเองนะครับ เปิดดูเองในรหัสต้นฉบับนะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ เลื่อนมาสุดท้ายเลยนะครับ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับ อ่า เจอแล้วคำว่านูนตรงนี้นะครับ มาดูนะครับ มาดูให้เห็นกับตาว่ารหัสที่เราตั้งยากๆเมื่อกี้จะสามารถก๊อปได้หรือไม่นะครับ password อยู่ตรงนี้นะครับ password อันนี้คือรหัสผ่านที่เราตั้งยากๆนะครับ ดูนะครับ โคตรยาก เดี๋ยวเราคัดลอกไปก่อนนะครับ แต่ตอนนี้มันคัดลอกไม่ได้ ตัวนี้คือเป็นของต้นฉบับนะครับ มันจะคัดลอกไม่ได้เดี๋ยวนะครับ เราต้องมาออกซะก่อน ไม่งั้นมันจะทำอะไรไม่ได้นะครับ กดออกไปเลย เราจะขอเข้าใหม่นะครับ รู้สึกว่าถ้าเราก๊อปตรงๆนี้มันจะไม่ได้นะครับ ถ้าเราก๊อปแบบตรงๆแบบนี้ไม่ได้ เราก็ลองมาก๊อปไกลๆครับ เรามาเอาสักสักตรงนี้ได้ไหม ลองดูนะครับ ตรงนี้ เอามาถึงนี่เลย แล้วเราก็มาคัดลอกไกลๆ เอาได้เฉย เสร็จแล้วเราก็ไปวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ที่เราอยากวาง แล้วเราค่อยมาก๊อปตัวนี้อีกทีหนึ่ง แบบนี้เราก็สามารถที่จะคัดลอกตัวนี้ได้นะครับ รหัสผ่านตัวนี้ได้ แต่เนื่องจากว่าเราอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปทำแบบนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะมาคัดลอกของเราตรงนี้ได้เลยนะครับ คัดลอก คัดลอกไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูตรงนี้ต่อนิดหนึ่งนะครับ ท่านคิดว่ารหัสนี้ได้หรือไม่ ในความเป็นจริงมันคือได้นะครับ ทีนี้เราดูนะ เราตอบว่าได้ เรามาดูคำตอบนะครับว่าตัวนี้มันจะเฉลยว่าได้หรือไม่นะครับ อันที่หนึ่งได้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่รู้ ทีนี้เราเฉลยว่าได้นะเมื่อกี้ เรามาดูคำว่าได้มันจะอยู่ตรงไหนครับ คำว่าได้มันจะมาอยู่ตรงนี้ครับ นี่คำว่าได้จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วจะปรากฏไอ้ตัววงเล็บตรงนี้นะครับ เยอะๆ บ่งบอกว่านี่คือเฉลยว่าได้ อันนี้คือในส่วนที่เป็นมุมมองหรือว่ารหัสที่เป็นต้นฉบับนะครับ ที่เราเป็นคนดูเองนะครับ ทีนี้เราลองมานำเราลองมาคัดลอกตัวนี้ เรานำไปให้นักเรียนทำนะครับ รหัสอันแสนยากตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าไปก๊อปตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็เข้าไปที่สี่เหลี่ยม เลื่อนลงมาครับ เลื่อนขึ้นไปนิดหนึ่ง ตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามีนูนตรงนี้เยอะๆนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าเป็น password แล้วตรงนี้ก็จะมีเฉลย password ตรงนี้นะครับ เราคัดลอกครับ ไม่สามารถป้องกันได้จริงๆ เมื่อกี้เราเห็นตัวเฉลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ว่า ว่าข้อสอบเรามันจะเฉลยให้หรือไม่นะครับ เปิดดูตรงนี้ปุ๊บ อันแรกคือคำว่าได้ อันที่สองไม่ได้ อันที่สามก็คือไม่รู้ หลังจากนั้นมันก็ มันก็มีไอ้ตัวนี้นะครับ มีตัวนี้ แต่ว่ามันไม่เฉลยว่า มันคืออันไหน นะครับ มันไม่มี มันไม่มีตัวบอกว่ามันคืออันไหน เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เขาก็ถือว่า เขาก็เซฟข้อมูลไปให้เราอยู่นะครับ เซฟคำตอบเอาไว้อยู่ ก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่พอสมควรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรานำรหัสเข้าไปครับ ลองนำมาวางดูซิรหัสใหม่ รหัสนี้ยากมากเลยนะครับเนี่ย กดถัดไป รหัสบ่ถูก รหัสไม่ถูกต้อง เราลองเอาตัวของต้นฉบับไปดู กดรหัสไม่ถูกต้องแม่ อันนี้มันจะตั้งยากเกินไปนะครับ จริงๆมันไม่ได้ยาวขนาดนี้นะครับ บังเอิญว่าเราตั้งให้มันยาก ถ้าเราจะมากดเอาเองนะมากดเอาเองนะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สาม แล้วก็วรรคนะครับ แล้วเราก็มากดคำว่า หนึ่ง สอง สาม สี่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  เดี๋ยวเราวรรคครับ เราก็มากด สอง ห้า ห้า สอง ห้า ห้า สอง ห้า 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 กดถัดไป ตัวสุดท้ายเรากดเป็น สาม หก หก นะครับ สาม หก หก อ๋อ เป็นตัว N นะครับ เดี๋ยวลองกดถัดไปดูนะครับ ไม่ผ่าน นี่มันคงยากเกินไปนะครับ ยากเกินไปมันก็เลยไม่ผ่าน เราก็ไม่ผ่านด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเราตั้งใหม่นะครับ อัพเป็น หนึ่ง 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 สอง สอง แอะ สอง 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 สาม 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 สี่ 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 อีกตัวนึงก็คือชอช้าง เอาตัวชอช้างนี่แหละ นะ เดี๋ยวเราก๊อปไปนะครับ คัดลอก refresh ใหม่ นำมาวาง กดถัดไป โอเคได้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเราเราตั้งให้มันเป็น มันเป็นข้อความนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นข้อความทั้งหมด นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เวลาเราเข้ามาดูตรงนี้ ยังไงก็เห็นอยู่ดีนะครับ refresh ใหม่นะครับ ยังไงก็เห็นอยู่ดี ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็น password ที่เป็นตัวนี้นะครับ เต็มๆเลยนะครับ เรียบร้อย เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ก็ได้มาทำให้ดูนะครับ ในเรื่องของตัวอักษรพิเศษ อักษรพิเศษที่เราจะสร้างได้ เราต้องให้มันแมทกับ กับตัวกลุ่มนี้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้มาทำให้เห็นในเรื่องของตัวอักษรพิเศษนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ